เชิญชวนชาวเจียงไฮ้ภาคภูมิใจกับการเป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปะนานาชาติระดับโลก Thailand Biennale Chiangrai สองพันยี่สิบสาม และเป็นเจ้าบ้านติดดีในการต้อนรับศิลปินและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเจียงไฮ้ เป็นโอกาสของชาวเจียงไฮ้และคนไทยทั้งประเทศที่จะได้ชมนิทรรศการศิลปะของศิลปินชั้นนำจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ครอบคลุมทุกทวีป รวม หกสิบ คน ศิลปินต่างประเทศ สามสิบแปด คน ศิลปินไทย ยี่สิบสอง คน ที่จะจัดแสดงในสถานที่ต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอเจียงแสนชื่นชมผลงานของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศที่มาร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะที่กระจายอยู่ทุกมุมเมืองในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอใกล้เคียง และเยี่ยมชมบ้านหรือสตูดิโอของศิลปินเจียงไฮ้ตามอำเภอต่างๆ กว่า แปดสิบ แห่ง ช่วงเวลาการจัดงาน Thailand Biennale Chiangrai สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีกิจกรรมพิเศษ เช่น เทศกาลดนตรีชาติพันธุ์ งานฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง ดนตรี และอื่นๆ อีกมากมาย เปิดเจียงไฮ้ เปิดโลก เปิดบ้าน สิบแปด อำเภอ ผ่านริ้วขบวนศิลปะร่วมสมัยสุดอลังการ ถ่ายทอดงานศิลปะ อัตลักษณ์ท้องถิ่น สร้างสรรค์โดยศิลปินสมาคมขัวศิลปะ ร่วมกับชุมชน เจ้าบ้านจากทุกอำเภอ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตีหอนาฬิกาเมืองเจียงไฮ้ พิธีเปิดงาน Thailand Biennale Chiangrai สองพันยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ หอศิลป์รวมสมัยเมืองเจียงไฮ้ ขัวศิลปะแห่งใหม่ อยู่บ่ไกลจากสนามบินแม่ฟ้าหลวง เจ้าเจียงไฮ้ ห่วมแฮง ห่วมใจ พร้อมใจ และพร้อมแล้ว ที่จะเปิดบ้านต้อนรับผู้คนจากทั่วประเทศและทั่วโลก